ส่วนที่จังหวัดลพบุรีนะคะเขาร่วมกับคณะศิษย์หลวงพ่อถม แล้วก็ชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานนะคะ และสิ่งแวดล้อมค่ะ จัดพิธีแห่ผ้าพระบฏห่มพระปางใหญ่ที่สุดของจังหวัด ในงานทำบุญเมืองลพบุรีครั้งที่ ยี่สิบห้า ค่ะ คณะศิษย์หลวงพ่อถมวัดเชิงท่าชมรมอนุรักษ์โบราณขออภัยค่ะชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ภาคีเครือข่ายภาครัฐและภาคประชาชน จัดพิธีทำบุญเมืองครั้งที่ ยี่สิบห้า พร้อมวาดภาพพระบทและแห่ผ้าพระบทและอัญเชิญพระพุทธเจ้าเลียบเมืองนะคะ จากพระนารายณ์ราชนิเวศไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุในพิธีทำบุญเมืองและถวายผ้าพระบทห่มพระปางพระศรี โดยมีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานค่ะ พร้อมด้วยนางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัด คณะรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีนะคะสำหรับกิจกรรมภายในงานค่ะ มีการบรรเลงดนตรี การแสดงของนักเรียนนักศึกษา การแสดงธรรมกลางเมืองค่ะ ในเรื่องปฏิจจสมุปบาท โดยพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสาม เจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร และมีพิธีเวียนเทียนเป็นพุทธบูชา เริ่มต้นในงานทำบุญเมืองจังหวัดลพบุรี ก่อนการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระธาตุนะคะ เป็นวัดสำคัญประจำเมืองลพบุรี เป็นพระ เอ่อ เป็นพุทธศาสนสถานมานานไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีค่ะ มีพระปรางองค์ใหญ่สูงกว่า สามสิบ เมตร ตั้งอยู่กลางวัด เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า อีกทั้งกรมศิลปากรยังได้ประกาศขึ้นทะเบียน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นโบราณสถานเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยค่ะ